Under attack!
Teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy.
Won't let you go. Come on!
หมด
Okay.
อย่ายิงกูไอ้สัตว์
Gas is inbound.
มันมันมีตี้ที่เพิ่งไปนะระวัง มันขับรถผ่านหน้าเราไป แต่บอกว่ามีแล้ว
เอา พอไหมอ่ะ
พอเกาะ แล้วมึงโยนเต้ยโยนตังตรงนู้นนะ
Anybody need this? Moving.
กูกดเลยนะ
ใครไม่มี ยู เอ วีพี่ซื้อให้
Friendly U A V overhead.
ยู เอวี
มันมาแล้ว เตรียมเลย
นี่เอา ยู เอ วี ไปกัน เฮ้ย
วิ่ง กด
Right, I'm going.
Friendly U A V overhead.
ระวังนะสองคนนั้นอะ
ตาย
Target down!
ตาย ดาวดาว
Enemy U A V overhead.
โอ้โหไอ้เหี้ยอะไรวะอ๋อเข้าไปเลย ไม่ต้องไม่ต้องทุบก่อน
ตายยัง
It's all right, I'm here.
ไอ้เหี้ยสุดยอดไปเลยว่ะ เอ็ม พี ไฟว์
อยู่
นี่นี่นี่กำลังกำลังวิ่งไปโหลดเอาอีกตัวหนึ่งกำลังมันมันมันสลับกันทีละตัว
อยู่ตรงหลอดเอาเลย ดาวหนึ่ง ดาวสองดาวสองเข้าไปเลย มีสามตัวเอง โอ้เอาเพื่อนโอ้
อุ้ยเหี้ยมันดาวมันดาว โอเค
I'm shot. You're gonna be fine.
เรารอดใช่ไหม
โอ้ปืนไอ้สัส
Good.
เก็บคนละมุมนะไอ้เหี้ยไม่งั้นเดี๋ยวแม่งแบบ ไม่เข้าไปเข้าไปปนแล้วชิบหายเลยมันมีแอร์ไตอยู่ อ่าไอ้สัตว์รัวลิ้นพันเลยเฮ้ยมีรถมา
เฮ้ยรถมารถมา เรียบร้อยเฮียเจอเจอ
มีแต่ เตยทุกตายสัตว์
ไอ้เฮียเจอ อาร์ พี จี กูเป็นไงล่ะสามตัว
เฮ้ยมีตัวอะไรมาปอ เพื่อนมันมา
Bounty target is down. Well done.
อ๋อ
Does anyone need this? Enemy U A V overhead.
แม่งอยู่ไหนวะ
เรียบร้อยดาว
ตายแล้ว
ใครมีกระสุน อาร์ พี จี ขออีกครับ
เอาไม่ต้อง เอาเอาที่ปอง แตก อ่าแล้วมึงก็ลงมาใหม่ แล้วมึงก็ลงมาใหม่ข้างหลังไอ้เหี้ยเอ้ย
Enemy cluster strike incoming. Take cover.
เฮ้ยมาจากทางขวาว่ะคัตเตอร์ไตอ่ะ ค่อยๆเด้อค่อยๆค่อยๆอย่าเพิ่งรีบไป
มึงก็ มึงเข้าใจกูยังเตย
Enemy U A V overhead.
ที่ผ่านมาที่ แบบ
Enemy U A V overhead.
กูล้มก่อนก็เอ้ยกูล้มทีหลังแต่ทำไมยิงกูก่อน แล้วไม่มึงก็ไอ้ปอรอด
นี่พี่พี่ชุบเองพี่ชุบ พี่
Won't let you go.
พี่ชุบไวพี่ชุบกี่คนมี
Come on!
ยู เอ วี กี่คน โอเคเฮียกูมีคนเดียว
It's all right, I'm here.
เฮ้ยเราต้องไปแล้วนะเราไปตรงไหนอะ
อย่าง
เต้ยเต้ยมาเอาเกาะนี่เต้ยมาเอาเกาะนี่
Enemy cluster strike incoming.
โอ้โห
You've got gas inbound. Safe zone relocated.
Trophy system deployed.
พี่ต้องเติมก่อนเติมเติมเลยพี่ต้องเติมเลย ไปโดดไปเลยโดดไปเลย
ตึกข้างหน้า
บ้านหน้าบ้านหน้า
Moving up here.
บ้านหน้าบ้านหน้าบ้านหน้าบ้านนี้ก่อนบ้านนี้ก่อน
พอได้
ไอ้ดอนนนท์มา ดอนนนท์มา ไอ้ดอนนนท์เนี่ยอยู่คนเดียว
Gas is moving.
เฮ้ย เอ้า
กูบอกให้โดดมาพร้อมกันตั้งแต่แรก
ไปเต้ยไป
Windows closing. Get to safety.
I'm off this way.
โดดลงไปแล้ว
มันอยู่ข้างล่าง
เอ้าเฮียเต้ยเต้ยโทษเว้ย
เอา
เฮ้ย
I move.
พี่ต้องขาหักไอ้เหี้ย
เฮ้ยท้าย
เฮีย
Learn from the loss. Failure's a proper teacher.
เออ เฮ้ยโคตรเหี้ยเลย จังหวะนี้ ไอ้สัตว์สิบตัวกูฆ่าไปได้